เขาน่ารักจนจบคอนนะทุกคน birthday วันเกิดคนโก้ย้อนหลังด้วย แล้วก็ของจูเนียร์เมื่อวานนี้แหละ ใดๆแล้วบ้านเขาก็ number one นะจูเนียร์ไม่ได้ไป cnp แต่มีเสื้อ cnp ใส่จ้ะ number one อยู่เด้อ เอ็นดู น้องจูเนียร์ใส่เสื้อ cnp รับช่อ บ้านเนี้ย ปายเขาเป็นลูก นุกเขาเป็นลูกแม่เบน ปายเขาเป็นลูกพ่อสมจิต เขาน่ารัก แสบ แสบนั่นแหละทั้งสองคนแต่ต้นจนจบแบบทุกคนในคอนน่ะ แต่เขาน่ารักมาก แล้วพี่ FC ก็เต้นกับน้องๆ คือแบบว่าสุดยอด ไม่ลดลาวาศอกกันเลย <laughs> ทั้งนักร้องทั้งแบบ FC อะไรอย่างเงี้ย ทั้งพี่หน้า ฮ้าน หน้าเวทีกันแบบสนุกสนาน คนเยอะ คนเยอะจริงๆ คนโก้ก็ดีด รอพรุ่งนี้ทุกคนอย่าลืมนะ พรุ่งนี้74คอนเสิร์ต แล้วก็มีคอนเสิร์ตคนโก้ด้วย นุกเขาถึงไม่ได้ไปด้วยไง พรุ่งนี้รอให้กำลังใจไป
ความ
เยือก
ยันสักยันอาจารย์หนูกันภัย จะปลอดภัยเมื่อไปทุกแห่งหน มีมนต์มหาการเมื่อสักยันกับอาจารย์หนู ไปหาปูหาปลาก็ปลอดภัย
ความ
เยือกเย็น
เยือกเย็นกลืนใจ
ไม่มี กูลองมาได้
โอ้ กำลังวัด
กลัวอีหยังอยากต้องใช้ชีวิตลำพังไปเดี๋ยวกูขอเหนือบ้างนะไอ้เปิดเหนือมานะยื้อเปิดเหนือยื้อมา
เดี๋ยว
ฮะ
คิดว่า
อย่ามาหลอกผิดเพื่อน
ประมาณ500ท่านที่อยู่ข้างล่าง
ครับ
รอ มึงเปิดเนื้อเพลงเหรอครับ
สุกเสมอมันเสมอมันคืออ่อนลูกว่าท่านในนอนอย่าเฝ้าแย่เฝ้าแท่ง สุกเสมอมันเสมอมันคือแกบ่อยากให้ลูกแพ้ใส่ถุงยางอนามัย บ่ได้เกี่ยวยังกระดอกบ่สภาพเขาเปิดเนื้อ คนอีสานฟังอีสานหูเรื่องยกมือนะครับผมจะได้รู้ผมจะบอกจะได้ถือ อ่ะ ปักได้ ไปปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยถึงหวย3ตัวเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามมึงละ ตามมึงละกูร้องเสร็จแล้ว
อันความตายมันฆ่าเฮาเลยแค่เทื่อเดียว
นี่ของแท้ก่อนที่ร้องเพลงมีคำคมคำค่าย
แต่อย่ากลับมาเด้อใบเขาเฮาย่านโตกลับมาทำไม
เฮ้ย
Happy Birthday สำหรับใครที่เกิดวันนี้ สวัสดีพี่กระลอกแล้วก็พี่ปูด้วยครับขอกันมาเมื่อกี้เลย Happy birthday to you. Happy birthday
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออเออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันเกิดไป อ๋อ วันเกิดผมผ่านมาแล้ว วันเกิดน้องผม วันนี้นี่ อ๋อวันเกิดน้องผมวันนี้ แล้วก็วันเกิดพี่ FC ด้วยนะครับ ที่เกิดในวันนี้แล้วก็เดือนนี้นะ
ก็คือ วันเกิดนุกธนดลจัดมาแล้วในวันที่
จัดมาแล้วครับ
21 แล้ววันนี้มันเป็นวันเกิด โอ้ไม่ใช่วันเกิดน้องจูเนียร์แล้วครับ เมื่อวานเป็นวันเกิดน้องจูเนียร์ครับ
ใช่ใช่ มันพอดีมั้งนี่พอดีไหม พอดีไหม
5 นาทีผ่านมาแล้วครับ
อ๋อโอเค เมื่อวาน
แล้วก็ สุขสันต์วันเกิดพี่เมื่อกี้ที่ขอมาด้วยครับ
พี่ กระรอกป่ะ
พี่ปูแล้วก็พี่กระรอก
พี่ปูพี่ลอกแล้วก็ใครอีก พี่ต้องพี่ต้องด้วย ต้องรัก ให้สุดใจ เจ๊ต้องเจ้าของก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ขายสักที
ขาย
ทิ้งร้านไว้มาหาแต่นักร้อง <laughs> หยอกหยอก
พี่ต้องก๋วยเตี๋ยวมะระห้อยขาขาใหญ่
แต่ก่อนช่วงแรกๆเนี่ยเป็นร้านชื่อที่อ่านยากที่สุดจำยากที่สุด ก๋วยเตี๋ยวพระห้อยขาในโข่งเขาอ่านเป็นในขางห้อยไก่อีหยังอ่านไปทั่วไปเดียว เอ้ามันจุดเดี๋ยวไปอีแม่เอ้ย ฮะ
ดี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 เจนัตตี้สิวเกียวจ้า
แล้วไปนี่ คันบ่แล้วก็ฉันตบนะคะ แล้วไหมคะ ไม่ได้มักปะนั่นเด้อฉันตบนะคะ
โอเค ไหนไหนกันไหนไหนแล้ว ห้องเพลงวันเกิดให้กับเจ้าของเลยไป
เอากูลองเองตีเพื่อน
อ้าว แม่นเพื่อน
อ้าวแฮป แฮป แฮป Happy birthday to you Happy birthday ธนดล Happy birthday ขอให้มีความสุข Happy birthday ร่ำรวยขอให้ดง ร่ำร่ำรวย ขอให้ดงแข็งใหญ่ยาว ขอให้ดง มีความสุข และร่ำรวย ทั้งใหญ่ และยาวแล้วก็อึดทนเอา
Happy birthday to นุกธนดลและน้องจูเนียร์และพี่ปูแล้วก็พี่กระลอกแล้วก็พี่
ครับ
จ้อง พี่เต้ย
yes เกิดผู้เดียวเกิดผู้เดียวเขาเกิดคนละมือ
แล้วก็ เอ้า แล้วไม่ได้เป็นแฟนกันเตี่ย
เป็นแฝดแต่ว่าผู้เอื้อยน่ะถือถีบออกมาก่อน
ผู้น้องแล้วปะเนี่ย
ถือแขนพระท่านออกจากน้ำคำ
แล้วสวัสดี
ออกคนละมือ
แล้วมื้อนี้มันเกิดเอื่อยแล้วติน้องแล้วเตี่ย
มือนี้วันเกิดน้อง
เมื่อวัน
เอ้าชิบหายแล้ว เอื้อยถีบน้องออกมาก่อนเอ้า
เอาทีมน้องออกมาแล้วเว้นไปมือนึงมั้งเตี่ยก็สิออกมาอีก
เอ้า แมน แล้วไหวน้ำคำเล่น สามันต่อไป
โอเค
ขอให้มีความสุขนะครับผมสุขีมันเสมอมันคืออนุพุทธนนท์ในฝ่ายเนี่ยสุขีมันเสมอมันคือแกอย่าดูแผลใส่ถุงยางทำไมลำรวย
โอเค
ลำรวยเงินทองไหลมาเทมามีแต่คนหักคนหลง ขอให้งวดนี้เต็มๆเด้อสาธุ
โอเค Happy birthday to you.
ครูครับ ผมไม่ได้เป่าแล้วหันลมเป่าให้เบิดเลย ขอบคุณครับดีเจนัตตี้พี่สาวสุดสวยนะฮะอีกไม่